วันอังคารเองก็มีการรณรงค์สำหรับพวกเราชาวกรมประชาสัมพันธ์นะครับ สวมใส่ผ้าไทยกัน
ใช่แล้วแล้วก็พิษณุโลกก็ใส่ผ้าไทยด้วยเช่นเดียวกันนะทั้งจังหวัดเลยนะคะทุกๆวันอังคารนะคะ
ครับอืม ครับ
เดี๋ยวเราก็เลยมีนำเสนอ
อืม
ผ้าไทยผ้าทอของพิษณุโลกที่เป็นเอกลักษณ์ของพิษณุโลกเลยนะคะจะสวยงามขนาดไหนวันนี้เรามีรายงานพิเศษค่ะจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกติดตามรายงานค่ะ
ณ วัดวิหารทองเขตโบราณสถานพระราชวังจันทร์จังหวัดพิษณุโลก สถานที่ถ่ายแบบผ้าไทยและผ้าพื้นเมือง ในธีม ผ้าไทยลายดอกปีบ นายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยนางวัชรินทร์จิตวิเศษ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก และหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด พร้อมคณะเจ้าหน้าที่จำนวน เจ็ดสิบ คน รวมถ่ายแบบผ้าไทยเพื่อเป็นการส่งเสริม และสนับสนุนการสวมใส่ผ้าไทย สนองนโยบายของรัฐบาล และมติคณะรัฐมนตรี ขับเคลื่อนโครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากช่างภาพอิสระมืออาชีพในจังหวัดพิษณุโลก ทุกวันอังคารและวันศุกร์ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในจังหวัดพิษณุโลก จะร่วมกันรณรงค์โดยสวมใส่ผ้าไทย ผ้าถิ่นพื้นเมือง ผ้าลายดอกปีบ ลายอื่นๆ เช่น ลายสร้อยสยาม ลายหมากรุก ลายข้าวหลามตัด ทั้งนุ่งแบบสากลสมัย นุ่งสิ้น หรือชุดที่ตัดเย็บเป็นชุดทำงานทั่วไป
เรามีผ้าไทยมีผ้าทอนะครับลายดอกปีบซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดของจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วเราก็มีการส่งเสริมให้มีการทอผ้าลายดอกปีบเนี่ยมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ที่มีความสวยงามนะครับก็อยากจะเชิญชวนครับว่าถ้าเรามาอยู่ที่พิษณุโลกหรือเป็นคนพิษณุโลกเนี่ยนะครับอยากให้หาซื้อนะครับผ้าลายดอกปีบนะครับซึ่งจะเป็นทั้งผ้าฝ้ายที่ทอหรือว่าเป็นผ้าไหมนะครับก็จะมีความสวยงามนะครับแล้วก็เราก็ใส่กันให้เต็มเมืองไปเลยนะครับซึ่งทำให้คนเห็นแล้วเนี่ยรู้เลยว่าอันเนี้ยเป็นจังหวัดพิษณุโลก
ผ้าทอลายดอกปีบบ้านม่วงหอม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ถือเป็นแหล่งต้นๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กระจายไปในพื้นที่อำเภอต่างๆทั่วจังหวัดพิษณุโลก โดยใช้สัญลักษณ์ดอกปีบ ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัด เป็นผ้าทอ ราคาไม่สูงมากนัก การดูแลรักษาง่าย สีไม่ตกไม่หด เนื้อแน่น และมีความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์สะดุดตา สวมใส่สบาย สวมใส่แล้วรับรู้ได้ทันทีว่า เป็นผ้าทอจากจังหวัดพิษณุโลก เป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดพิษณุโลก อีกทั้งยังเป็นการสร้างรายได้สนับสนุนสินค้าผ้าไทยในชุมชนให้มีเศรษฐกิจดีขึ้น
จากการที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะได้รณรงค์ให้ใส่ผ้าลายดอกปีบนะคะส่งผลให้เศรษฐกิจของชุมชนดีขึ้นค่ะก็คือกลุ่มกอทอผ้าของเรานะคะมีจำนวน ยี่สิบ กว่ากลุ่มเนี่ยเดิมเนี่ยจะทอประมาณเดือนละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรนะคะตอนนี้กำลังการผลิตต้องผลิตเท่าตัวเลยค่ะแล้วก็ผ้าเนี่ย ไม่สามารถที่จะสนองตอบความต้องการได้เนื่องจากว่าความต้องการของ ข้าราชการก็ดีหรือบุคคลทั่วไปนะคะมีความตื่นตัวนะคะที่จะส่งเสริมการใส่ผ้าลายดอกปีบมากขึ้นค่ะ
นอกจากนี้เพื่อเป็นการรณรงค์อย่างต่อเนื่อง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก จึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์สวมใส่ผ้าไทย ร่วมในงานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพิษณุโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชมแสงเสียงละครเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และจับจ่ายซื้อของกับบรรยากาศเลียบวัดเคียงวัง และสมัครร่วมเป็นนางรำจิตอาสา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหก คน ร่วมรำเทิดพระเกียรติ ถวายบูรพกษัตริย์ไทยผู้กล้า นเรศวรองค์ดำ
ในงานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในงานนี้นอกจากจะมีแสงเสียง ละครในประวัติศาสตร์แล้ว ก็ยังมีการแต่งกายผ้าไทย ซึ่งการแต่งกายด้วยชุดไทยหรือผ้าไทยเนี่ย เราจะเชิญชวนให้พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกแต่งกายทั้งเดือน ตั้งแต่ในเดือนมกราคม เนื่องจากว่าในเดือนนี้เป็นเดือนของการประกาศอิสรภาพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แล้วก็ยังเชิญชวนรำในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ผ้าลายดอกปีบ ปัจจุบันมีการทอทั้งไหมประดิษฐ์ ผ้าไหม สีสันสวยสดงดงามหลากหลาย มีจำหน่ายที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลก
สวยงามคุณต้องหามีแล้วต้องมีของมันต้องมีจริงๆ
ครับ ของมันต้องมีของมันต้องมีให้ได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่านี่คือผ้าไทยประจำจังหวัดพิษณุโลกของเรามีความสวยงามมากๆ
<laughs> ค่ะ
สีม่วงก็ถือว่าเป็นสีประจำจังหวัดแล้วก็ลายดอกปีบด้วยนะฮะ
แล้วก็ลายดอกปีบ นะคะมีความหมายที่ดีเลยทีเดียวนะคะใครที่สนใจก็ไปติดต่อซื้อกันได้ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกนะคะแล้วก็สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อืม ถูกต้องเลย ใช่